ความหมายไพ่ทาโร่สำรับใหญ่ Major Arcana หมายเลขสาม The Empress E M P R E S S The Empress จักรพรรดินี พระราชินี พระแม่โพสพ ความเป็นแม่ความเป็นมารดา การมีบุตร การมีลูก ออกลูกง่าย อุดมสมบูรณ์ ความสามารถในการดูแลคนในครอบครัว กรณีถ้าเป็นผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้ ก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์ เป็นผู้หญิงร่ำรวย เป็นผู้หญิงที่แบบเป็นคุณหญิงคุณนาย แต่ถ้าเกิดผู้ชายได้ไพ่ใบนี้ ก็จะเป็นผู้ชายที่ อ่า เรียกว่าโชคดี มีผู้หญิงดูแล หรือเรียกว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ แล้วก็จุดโดดเด่นของไพ่ใบนี้ก็คือความสมบูรณ์ ความสุข ความสบาย อ่า ทีนี้เรามาดูด้านที่เป็นบุคลิกนิสัยของไพ่ใบนี้ ก็แม่ผู้นี้มีแต่ให้ เพราะฉะนั้นมีความเมตตาสูง มีความเป็นแม่สูง มีความสามารถในการดูแลสูง แล้วใครอยู่ใกล้ก็เหมือนแบบอยากจะมอบกายมอบใจให้คนเนี้ยเขาดูแล เขาเป็นคนดูแลแบบคนในครอบครัวได้ได้อย่างดีอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะการบ้านการเรือนการทำอาหาร หรือจะเหมือนแบบดูแลได้ได้แบบใครอยู่ด้วยก็มีความสุขทั้งกายและใจอ่ะ ดีไพ่ใบนี้ขึ้นนี่แบบดีดี แต่บางทีแบบด้วยความที่แบบมีครบทุกอย่างอ่ะ มีความสุขทั้งทางวัตถุ แล้วก็ทางด้านจิตใจก็โอเค บางทีมันอาจจะจะทำให้แบบขี้เกียจไปบ้าง ด้วยความสุขมันมันเยอะ ความสมบูรณ์มันแยะอะไรเงี้ย ก็ทีนี้เรามาดูดูตามรูปหน้าไพ่ ตามรูปหน้าไพ่เนี่ยเป็นผู้หญิงรูปร่างก็มีเจ้าเนื้อหน่อยนะครับ สวมเสื้อคลุมสบายๆ แล้วก็เสื้อคลุมเนี่ยก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นแม่ความตั้งครรภ์ มีท้องนะครับ แล้วก็ลายลูกพับบนเสื้อคลุมเนี้ยก็บ่งบอกถึงความรักในครอบครัว อืม แล้วก็จะเห็นตามรูปเนี่ยจะมีสายน้ำตกอยู่ด้านหลัง ซึ่งสายน้ำตกเนี้ยก็ไล่เรียงมาตั้งแต่แบบเอ่อ The Emperor The Em- The Empress แล้วก็ มาจนถึงไพ่หมายเลขสองก็คือ The High Priestess เป็นน้ำตกเป็นสายน้ำเดียวกันเลย ก็คือเหมือนเป็นทั้งสามใบนี้เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็คือเป็นพ่อแม่ลูกอย่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ไพ่ใบที่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นความสมบูรณ์ของในครอบครัวนะครับ แล้วก็คทาหมายถึงอำนาจ แล้วก็นั่งอยู่ในสวนป่า ก็คือมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แบบเป็นของเทคโนโลยีการปรุงแต่งหรือหรือแบบ ไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือใบเนี้ยเหมาะกับเรื่องธรรมชาติ แล้วก็ มีต้น ธัญพืชต้นข้าวโพด อันนี้ก็คือหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ไม่อดแน่นอน มีกินมีใช้ไปตลอดนะครับ สวมมงกุฎที่มีดาว สิบสอง ดวง อันนี้ก็คือเรียกว่า ตามธรรมชาติการทำเกษตรเนี่ยทั้งปีมีผลผลิตที่ดีตามฤดูกาลนะครับ ฤดูนี้มีมะม่วงก็กินมะม่วง ฤดูนี้ปลูกข้าว ฤดูนี้ปลูกก็คือ มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี นะครับ สร้อยไข่มุกเจ็ดเม็ดก็แทนวันทั้งเจ็ด นะครับ รูปหัวใจที่เป็นรูปดาว เอ้ย รูปหัวใจ รูป รูปหัวใจอยู่ข้างๆที่นั่งเนี่ย แล้วมีสัญลักษณ์ของผู้หญิงเนี่ย ก็หมายถึงดาวศุกร์ ดาวแห่งความรัก นะครับ อ่ะ ทีนี้พอดูจากรูปไปแล้วเนี่ย บรรยากาศก็เหมือนแบบ ผ่อนคลายสบายๆอยู่ในสวนป่า ก็คือเป็นความสมบูรณ์ ความ ความมีความสุขอะใบเนี้ย นะครับ บรรยากาศของภาพประมาณนี้ นั่งสบายๆ นั่งตากลม นั่งชิลๆนะครับ อ่า ทีนี้ พอเราดูรูปไปแล้ว เรามาดู ตำนานเทพ อืม อ่า ใบนี้เนี่ย ถ้าเป็นเทพเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นเทพี ดิมิเตอร์ นะครับ เป็นธิดาของ เทพโคนอส ก็คือ เป็นลูกสาวของ The Hermit เป็นลูกสาวของ The Hermit The Hermit The Hermit ที่เป็นไพ่หมายเลขที่เก้า แล้วก็เป็นพี่น้อง เดียวกัน ของเทพซีอูหรือเทพซูส เทพซูสที่เป็นสามีของเธอเนี่ย เธอเป็นน้อง ก็คือเป็นพี่น้องกัน แล้วก็มาเป็น มาเป็นสามีภรรยากันด้วย เออ แล้วก็ เธอก็มีลูกสาวเป็น อ่า เทวี เพอร์เซโฟนี นะครับ อย่างที่บอกเลขสอง เลขสาม เลขสี่เนี่ยเป็นพ่อแม่ลูกกัน นะครับ อ่า ทีนี้มาดูในเรื่องดาว ดาวประจำไพ่ใบนี้คือดาวศุกร์ ดาวแห่งความรัก ความสวยงาม ความหรูหรา ความสมบูรณ์ ซึ่งโภคทรัพย์ โภคสมบัติ นะครับ แต่ธาตุประจำของใบนี้ตามทฤษฎีของทางฝ่ายตะวันตกอ่ะ ก็คือธาตุดิน ธาตุดินก็คือเรื่อง ความสมบูรณ์ทางด้านวัตถุ ความมั่นคง นะครับ ก็ทีนี้ก็มาดูด้านการงาน ถ้าเกิดถามว่างานจะเป็นยังไงบ้าง ได้ใบนี้ งานมั่นคง ก้าวหน้า เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง งานสบายๆ ก็ แบบว่าไม่ต้องขยันมาก ก็ ก็มีแต่แบบ มั่นคงแล้วก็สบายๆ ได้ ได้เลื่อนขั้นนะครับ คือไม่ต้องออกแรงมากอ่ะ ใบเนี้ยนะครับ เรื่องการงาน แล้วถ้าดูด้านการเงิน การเงินถือว่าดีมาก ร่ำรวย เป็นถึงแบบ จักรพรรดินีหรือราชินีเนี่ย ต้องร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติ แต่ การใช้จ่ายเนี่ย จะใช้จ่ายไปไปเกี่ยวกับเรื่องการดูแลครอบครัว เธอก็จะเต็มที่ในการดูแลครอบครัว เพราะฉะนั้นเหมือนจุดรั่ว ของการเงินก็คือ เรื่องครอบครัวนั่นเองนะครับ ด้านการเรียน บอกได้เลยว่าจะเป็นถึง จักรพรรดินีเนี่ย จะต้องเป็นคนมีสติปัญญาดี เพราะฉะนั้นเรียนเก่ง สอบได้ สอบผ่าน นะครับ ไม่ว่าจะวิชา ด้านศิลปะ ด้านวิชาการ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถเรียนแล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยเฉพาะ ผลิตผลงาน หรือโดยเฉพาะถ้าเรียนเกี่ยวกับด้านเกษตร ด้าน การดูแลแม่บ้านแม่เรือนเนี่ย อันเนี้ยเต็มร้อยเลย นะครับ ต่อไปด้านอาชีพ อาชีพที่เหมาะเนี่ย อันดับแรกเลยคือแม่บ้าน เกษตรกร พี่เลี้ยงเด็ก แล้วอาชีพที่ทำเกี่ยวกับงานด้านแบบความสามารถของแม่บ้านก็คือ ทำอาหาร ขายอาหาร ภัตตาคาร อะไรเงี้ย ร้านอาหาร ดีมาก ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าทำร้านอาหารเนี่ย ถ้าเกิดได้ไพ่แบบเก้าถ้วย ยิ่งดี นะครับ อ่ะ ต่อไปด้านการลงทุน ก็ลงทุนในเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร หุ้นการเกษตร อ่ะ ด้านอาหาร ด้านความสวยความงาม ดีไซเนอร์ งานเกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหลายได้หมด นะครับ มีแต่ร่ำแต่รวยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูด้านความรัก ความรักก็บอกได้เลยว่า ราบรื่น มีความสุขในชีวิตครอบครัวชีวิตสมรส แต่งงานแล้วก็พร้อมที่จะมีลูกเลยนะครับ สมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดว่ายังโสดอยู่ ก็บอกได้เลยว่าสาวเจ้าเนื้อกินเก่งอ้วนง่าย แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นผู้ชายได้ไพ่ใบนี้ก็ ก็สบายอีกเหมือนกัน ก็เป็นลักษณะที่ว่าผู้หญิงดูแลให้ทุกอย่าง เป็นแบบดวงนารีอุปถัมภ์ หรือบางทีมากไปจนถึงขนาดว่า เอ่อ เขาเรียกว่า เรียกว่าเหมือนแบบดูแลอย่างกับแม่ดูแลลูกเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีผู้ชายบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หรือแบบดูแลมากจนเหมือนบางทีแบบผู้ชายยกขึ้นหิ้ง แล้วอาจจะยกให้เป็นแบบตำแหน่งเมียหลวง แต่การแต่งงานของคู่ที่ได้ใบนี้เนี่ยก็จะเป็นการแต่งงานที่แบบเปิดเผยนะครับ หรือยกขึ้นหิ้งจนเป็นเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพก็ต้องดูแลในเรื่องความอ้วน ในเรื่องระบบเขาเรียกว่าน้ำตาลสูง โรคเบาหวาน แล้วก็เป็นภาวะที่มีครรภ์หรือตั้งท้อง อ่า หรืออวัยวะที่ควรต้องดูแลก็คือมดลูก หรือระบบการย่อยอาหารนะครับ เพราะว่าอ้วนง่ายการกินสัมพันธ์กับการกินก็ระบบการย่อยอาหารนั่นเองนะครับ ต่อไปด้านการเดินทาง เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็มักจะชอบอยู่บ้าน ก็หรือทำงานบ้าน ทำงานอยู่กับที่ดิน ก็ไม่ค่อยได้จะต้องออกเดินทางไปไหนเท่าไหร่ เว้นแต่จะเดินทางไปท่องเที่ยว กันเป็นแบบครอบครัว หรือไปฮันนีมูนไปเลยทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องครอบครัว เด่นในเรื่องความสมบูรณ์ ก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหนเท่าไหร่ละ ชอบอยู่กับครอบครัวมากกว่านะครับ ต่อไปด้านปัญหาหรือในแง่ลบหรือเป็นไพ่กลับหัวนะครับ ใบนี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงความ ความสุขสบายมากจนเกินไปจนทำให้ขี้เกียจนะครับ วันๆก็เอาแต่นั่งแต่นอนไม่ค่อยได้ทำอะไร มันไม่รู้จะทำอะไรไปทำไมแล้ว ไม่ต้องจะต้องหาเงินเงินก็มีแล้ว อะไรเงี้ยนะครับ หรือในแง่ลบเข้าไปอีก คือ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ชีวิตแต่งงานหรือความรักไม่ค่อยราบรื่น นะครับ หรือ มีลูกยาก หรือ มีท้องก็คลอดยาก นั่นเองนะครับ ก็เป็น ข้อมูลดีๆสำหรับไพ่ใบนี้ ในแง่ต่างๆ ในด้านต่างๆ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับใบนี้นะครับ ขอบคุณครับ